ผมจะมาบอกทริคง่ายๆสำหรับการทำเงิน หนึ่งพัน บาทให้กลายเป็น หนึ่งแสน บาทด้วยการเทรดแค่ เก้าสิบเก้า ครั้งเท่านั้นครับ จะเป็นยังไง ไปชมกันครับ สำหรับการเทรดแบบนี้นะครับ เราจะมีกฎเหล็กอยู่ สอง ข้อเท่านั้นนะครับ โดยข้อแรกก็คือการทำกำไรขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่อครั้ง เน้นย้ำว่าขั้นต่ำเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำช้าหรือว่าทำน้อยกว่านี้เนี่ย เราก็จะถึงเป้าหมายได้ช้ากว่านี้นะครับ ข้อที่สองเนี่ยเราจะเอากำไรที่เราได้มาเนี่ยมาทบต้นทุนไปเรื่อยๆ เพื่อนๆฟังแล้วก็อาจจะงงกันใช่ไหมครับว่าเฮ้ยมันทำยังไงกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียด ต่อไปครับ อันนี้เป็นตารางเทรดที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นจำนวนครั้ง ตรงกลางจะเป็นเงินที่เราลงทุนต่อครั้ง และด้านขวาจะเป็นกำไรในการลงทุนต่อครั้งเหมือนกันครับ โดยเราตั้งไว้เลยว่าเราจะต้องทำกำไรให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้ง อันนี้เป็นขั้นต่ำนะครับ เพื่อนๆอาจจะทำได้สูงกว่านี้ก็ได้ครับ เพื่อนๆก็จะถึงเป้าหมายได้เร็วกว่านี้ครับ โดยครั้งแรกเนี่ยเราจะเอาเงินไปลงทุนแค่ หนึ่งพัน บาท ซึ่งกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน บาทก็คือ ห้าสิบ บาทใช่ไหมครับ เราจะต้องนำกำไรเนี่ยไปทบต้นทุนก็คือ เป็น หนึ่งพัน บวก ห้าสิบ บาท ในครั้งที่สองเราก็จะลงเงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบ บาท แล้วกำไรจากการที่เราลงไป หนึ่งพันห้าสิบ บาท ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะได้ทั้งหมด ห้าสิบสอง บาท แล้วเราก็เอาเงินเนี่ยมาทบกันไปเรื่อยๆ ถ้าเราทบกันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เงินต้นเราก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนกระทั่งเรามีเงินถึง สองพันห้าร้อย แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองพันห้าร้อย ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท เราจะเห็นได้ว่าถ้าเรามีเงินทุนที่มากขึ้น กำไรเราก็จะมากขึ้น ถ้าเราเทรดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ เราก็จะมีเงินทุนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงครั้งที่ หกสิบ เรามีเงินถึง หนึ่งหมื่น เมื่อเรามีเงินถึง หนึ่งหมื่น แล้วเนี่ย กำไรของเราก็จะมากขึ้นตามไปด้วย ผมจะยกตัวอย่างตรงนี้แล้วกัน หนึ่งหมื่น เกือบ เกือบ หนึ่งหมื่น ถ้วน เราก็จะได้กำไรทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ บาท อ่า แล้วต่อไปเราจะเทรดถึงครั้งที่ แปดสิบ เราจะเห็นได้ว่าแค่ครั้งที่ แปดสิบ เนี่ย จากเงิน หนึ่งพัน บาท เรากลายเป็นเงิน สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบสี่ บาท ด้วยการนำกำไรมาทบต้นทุนเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าจริงๆเงิน หนึ่งพัน บาท ทำให้กลายเป็น หนึ่งแสน บาทไม่ได้ยากเลยครับ เราจะเห็นได้ว่าครั้งที่ เก้าสิบเก้า เนี่ย เรามีเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบสอง บาท เงิน หนึ่งแสน เนี่ยเราได้มาตั้งแต่การเทรดครั้งที่ เก้าสิบหก เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบางทีเนี่ยเราทำกำไรเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เราอาจจะทำ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันอาจจะต่ำกว่านั้นสักน้อยหนึ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ บ้าง สี่จุดกว่าเปอร์เซ็นต์บ้าง มันก็ทำให้เราถึงเป้าหมายแบบใกล้เคียง แต่ผมยกมาเลข เก้าสิบเก้า ก็คือเออมันเผื่อไว้แล้วประมาณหมื่นกว่าบาท สำหรับการเทรดแบบนี้เนี่ยมันมีคนทำได้จริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำดูลองศึกษาดูดีๆ จะเห็นได้ว่าการเทรดแบบนี้มันไม่ได้ยากเลยนะครับ สำหรับตลาดที่ผมแนะนำให้ให้เพื่อนๆเข้าไปเทรดกันเนี่ย ก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซี ก็จะเป็นพวก Bitcoin Ethereum เอ็ก อาร์ พี Dogecoin เป็นเหรียญที่คนเนี่ยค่อนข้างเล่นเยอะ ซึ่งบางเหรียญเนี่ยในต่อวันเนี่ยมันมีการผันผวนมากๆอยู่แล้ว วันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในต่อวัน แต่บางวันถ้ามันไม่ขยับเลยเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูดีๆว่ามันก็จะไม่ขยับเลยจริงๆนะครับ ตอนเพื่อนๆทำกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าสมมติเพื่อนๆมีความรู้ที่ดีนะครับ แต่บางทีเนี่ยพวกเราอาจจะคิดว่าการทำกำไรอย่างเดียวเฮ้ยมีแต่ได้ได้ได้แต่เราต้องนึกถึงตอนที่เราเสียไปด้วยนะครับ บางทีเนี่ยคนคิดแต่เรื่องกำไรกำไรอย่างเดียวพอเสียมาปุ๊บก็โอ้โหทำตัวกันไม่ถูกเทพอร์ตเลิกเล่นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ตลาดต่อไปที่ผมจะให้เทรดก็คือเป็นตลาด Forex แต่ตลาด Forex นี่มีความเสี่ยงมากกว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีมากๆนะครับ ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนทุกครั้งที่จะเข้าไปเทรดนะครับสำหรับทริคเล็กๆในการเทรดวันนี้ของผมก็ได้จบลงแล้วนะครับเอาละครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากมากนะครับ จริงๆมันมีคนที่ทำได้จริงๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ